Hello สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับชุดนี้ค่ะ Ceccoli Oracle ค่ะ คราวนี้มาเป็น Oracle กันบ้างนะคะ จากเดิมที่เราอัดคลิปไว้อันนั้นจะเป็น Tarot นะคะ วันนี้ก็จะมาเป็น Oracle กันบ้างกับชุดนี้มีทั้งหนังสือมาให้ก็คือตัวคู่มือแหละนะคะ แล้วก็มีไพ่มาให้ทั้งหมด 32 ใบสำหรับ Oracle ชุดนี้นะคะให้ดูชมความงามด้านหน้าก่อน ภาพนี้เนี่ยจะบอกว่าเด็กผู้หญิงคนนี้น่ารักมากๆเลย เราชอบหน้าเขามากเลย หน้าเขาสวยมากเลยนะคะ แต่ว่าตาเขาออกจะแบบแนวเศร้าๆนิดนึง <laughs> ผมเนี่ยชอบมาก แต่ไม่สามารถทำผมทรงนี้ได้ เพราะว่ามันจะบวมมากไปกว่านี้ <laughs> นี่ค่ะ แล้วก็เขาก็จะใส่มงกุฎที่เป็นแอบรู้สึกว่ามันคือลูกอมนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านข้างค่ะ นี่ แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย เขามีปิดอะไรก็ไม่รู้ และอันนี้ค่ะ ด้านหลังนะคะ แปลไปทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 6 ภาษานะคะ มีทั้งหมด 6 ภาษาให้สามารถเลือกอ่านกันได้นะคะ และนี่ก็จะเป็นตัวอย่างของไพ่ในชุดนี้ Oracle นะคะ ชุดนี้เป็น Oracle Unbox กันค่ะ ชุดนี้ซื้อมานานแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีการเปิดไปแล้วใช้ไปบ้างแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน เพราะว่ามีคนอยากจะเห็นในส่วนของตัว Ceccoli Oracle ชุดนี้นะคะ เปิดออกมาด้านในก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ นี่กล่องเขา แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตัวคู่มือกันนะคะ คู่มือก็จะเป็นเล่มแบบนี้นะคะ เป็นเล่มที่ดูมีแบบดูแพงนิดนึงนะคะ <laughs> ไม่ใช่แค่แบบ บุ๊กเลตเล่มเล็กๆบางๆอย่างนี้นะคะ อันนี้ นี่ค่ะ แต่ว่าต้องบอกว่าข้างในเนี่ยค่ะจะเป็นแบบเคลือบเงาด้วย เคลือบมันด้วยนะคะ อาบมันด้วยนะคะ แล้วก็สีสีไหม ไม่ใช่นะคะ เขาใช้แค่2สีในส่วนแรกก็จะพูดถึง อุ๊ย น่ารักเนาะ ดูสิ อารมณ์ให้อารมณ์เหมือนตุ๊กตาบลายอย่างเงี้ยนะคะ เป็นตุ๊กตาตาโตๆเนาะ แล้วก็ปากเล็กๆ น่ารักน่ารัก ดูจิ้มลิ้มมากเลย ดูเป็นเด็กน้อยมากๆเลยนะคะ ชุดนี้เนี่ยจะเป็น Fantastical Arts เป็นแบบเหมือนแนวแบบเชิงแฟนตาซีอะไรอย่างงี้ ของคุณ นิโคเลตา เชคอลี่นะคะ ก็อันนี้เนี่ยเขาเขียนไว้ทั้ง2ชุดเลยนะคะ ชุดที่เป็นตัว Tarot ด้วยแล้วก็ Oracle ด้วยนะ แล้วเขาก็บอกว่าอันเนี้ยจะเป็นเหมือนกับแนวแบบจุดประกายเป็นอะไรที่แบบ ต้องบอกว่า พูดถึงเรื่องราวของของหวานพวกเนี้ยค่ะ ของหวานในที่นี้นะมันอาจจะไม่ได้หวานแบบเสมอไป มันอาจจะมีการแฝงไว้ด้วยอะไรบางอย่างในนั้นด้วยนะคะ It's also bitter and dark นี่ไง นะคะ like the very best chocolate ก็เหมือนกับช็อกโกแลตดีๆอย่างหนึ่งอะช็อกโกแลตดีๆแบบหนึ่งอะนะคะ คือ โอ้โฮมันเป็นช็อกโกแลตที่แบบวิเศษสุดมาก มันเป็นของหวานที่แบบ แต่ถามว่าจริงๆแล้วมันก็ซ่อนความแบบอะไรบางอย่างไว้ในช็อกโกแลตเหมือนกันถูกไหมมันอาจจะนำพามาซึ่งความ ฟันผุ <chuckles> ซึ่งความอ้วนอะไรอย่างงี้ หรือแบบหลายๆอย่างอันนี้เปรียบเทียบให้ฟังนะคะ แล้วก็ behind their door like gazes is not all sweetness and light in the land of jewelry คือมันไม่ใช่ของหวาน คือเหมือนแบบอย่างเขาก็กำลังจะบอกอย่างที่เมื่อกี้บอกไปอะค่ะว่าไอ้ตัวของหวานพวกเนี้ยค่ะมันไม่ใช่ถ้าในดินแดนของเขาหรือในไพ่ชุดนี้มันไม่ใช่แค่ just ของหวาน แต่มันยังบอกอะไรเราว่าในความหวานตรงนั้นน่ะมันแฝงอะไรบางอย่างที่คุณควรจะระมัดระวังไว้ด้วยนะคะสำหรับ Oracle ชุดนี้นะ โอเค อันนี้เขาก็เกริ่นนำไป แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวความหมายของไพ่แล้วค่ะ ไพ่ชุดนี้เนี่ยจะผู้แต่งเนี่ยเขานำเสนอไว้2แบบ คือในมุมของหัวตั้งแล้วก็ในมุมของหัวกลับได้เหมือนกันนะคะ แต่จริงๆแล้วเรามองว่ามันไม่ใช่การเรื่องของหัวตั้งหัวกลับ แต่มันอาจจะเป็นมุมที่แบบเป็นมุมด้านที่เป็นเชิงบวก แล้วก็มุมเป็นเชิงลบ อย่างเงี้ยค่ะ คือไพ่สามารถที่จะอ่านได้ทั้ง2มุม ถ้าเป็นมุมด้านลบก็อยากจะให้เป็นในมุมของการเตือนการระมัดระวังอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ในมุมของเชิงบวกเนี่ยก็จะทำให้ เราเห็นภาพเห็นการ แนวโน้มอะไรอย่างงี้ได้มากขึ้นนะคะ นี่อย่างอันแรกเนาะ denial ก็จะเป็นเรื่องราวของ thing เนี่ยถ้า light ก็เป็น things are not nearly as bad as you fearนะคะ don't exaggerate dark ล่ะ dark ก็คือ pain คือ fear ค่ะ คือความกลัวเลยนะ คือความเจ็บปวดเนี่ยจะช่วยทำให้เป็นเครื่องมืออันทรงพลังเลยนะ เป็นประโยชน์มากที่จะช่วยเตือนให้คุณเนี่ย จะช่วยเตือนคุณเมื่อทำอะไรบางอย่างผิดพลาดแล้วก็อย่า ignore มันนะ เขาก็ออกมาเตือนอารมณ์ประมาณนี้นะคะ โอเค ก็มีความหมายให้ก่อน มีการอธิบายให้ก่อนนะคะ แล้วก็บอกในความหมายในเชิงบวก แล้วก็เชิงที่มันเป็น dark เนาะ เชิงที่อยากจะให้คำแนะนำนะคะ ก็เป็นไพ่ที่ เราว่านำเสนอได้ชัดดีนะคะ จะได้เข้าใจได้มากขึ้นนะ โอเค ไพ่ทั้งหมด 32 ใบ โอเค นะ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นแปลเป็นภาษาอื่นกันนะคะ โอเค เราก็จะใช้ได้ประมาณเท่านี้นะคะ <chuckles> จะมีทั้งหมดก็คือ 30 หน้าตรงนี้นะคะ ตัวของตัวหนังสือเนี่ยมันจะค่อนข้างใหญ่หน่อย อาจจะทำให้อ่านง่ายสบายตาขึ้นนะคะ อ๋อ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว ไพ่ชุดนี้กันบ้างนะคะ ตัวไพ่ มีที่ดึงแบบนี้ ริบบิ้นให้แบบนี้นะคะ แล้วก็มา นี่เป็นไงสวยงามไหม ด้านหลังไพ่นะคะ ด้านหลังไพ่จะเป็นรูปนี้ แล้วก็ดูเป็นเหมือนภาพสะท้อนนะคะ อันนี้ด้านบนด้านล่างเนาะ เหมือนภาพสะท้อนเลย แล้วก็ตัวการ์ดเนี่ย ตัวไพ่ Oracle ก็เป็นสไตล์ของ Oracle เขานะคะ ก็ขนาดประมาณนี้ กว้างหน่อย อ้วนหน่อยนะคะ แล้วก็ความยาวเนี่ยไม่ได้ยาวมาก จะมีความ เราว่ามันสั้นกว่าไซส์ที่เราเคยเห็นที่เคยรีวิวกันไปนะคะ แล้วก็ความหนาของไพ่เนี่ย มันมีความหนาอยู่นะคะ นี่ตัวไพ่มีความหนา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้แข็งมากจนเกินไปเนาะ แล้วก็มีการเคลือบเงาอย่างดีเลยนะคะ แอบจะมีสะท้อนแสงบ้างเล็กน้อย ยังไงลองดูกันดูนะคะ ไพ่ชุดนี้เนี่ย จะมีทั้งหมด 32 ใบ เดี๋ยวเราไล่ดูตั้งแต่ภาพแรกเลยนะคะ เป็นเด็กผู้หญิงดูดีหน้าตาเขาสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีดอกไม้อยู่ ล้อมรอบนี้นะคะ เขาดูเป็นคนที่ปฏิเสธแบบไม่เอาอะไรที่อยู่รอบข้างนะคะ เป็นการปฏิเสธก็ตรงกับเมื่อกี้ที่เราดู ตัวคู่มือไปก็คือ deny เป็นเรื่องราวของการปฏิเสธอะไรพวกนี้ คือแบบบางครั้งเราทำไม่สนใจไม่รับรู้อะไรเลยเนี่ย แต่บางทีมันอาจจะเป็นสิ่งที่คอยมาเตือนอะไรเราอยู่บางอย่างก็ได้เหมือนกันนะคะ อันที่2นะคะ นี่ดูภาพซิเป็นผู้หญิงแล้วก็มีพุ่มไม้เป็นกระโปรง <chuckles> กระโปรงนะคะเนี่ย เป็นราชินีที่ราชินีตารางหมากรุกมาก มาตารางหมากรุกมากๆเลยนะคะ เหมือนในเรื่องของ Alice in the Wonderland แต่ว่าราชินีคนนั้นเนี่ยจะหัวโตใช่ไหม <chuckles> นี่ค่ะเป็นรูปผีเสื้อเนาะ นี่ดูสิขโมยกินหมดแล้วเนี่ยนี่เด็ก2คนนี้นะคะ มากัดกินขนมผิงนี่ อันนี้ขนมขิง <chuckles> เขาก็ร้องไห้อยู่นะคะ Gingerbread เหมือนเข้าไปในสวนของขนมนะคะ เป็นแลนด์ เป็นดินแดนของขนมหวานนั่นเองนะคะ สำหรับไพ่ชุดนี้นะคะ นี่ เห็นไหม โถ ตายซะแล้ว นี่ แอบมีสีสันทั้งที่เป็นแบบ ทั้งสีสันสดใสแบบนี้ หรือว่าเป็นแบบ dark dark แบบเมื่อกี้นะคะ ดูอารมณ์แบบมัวๆนิดนึงนะคะ ก็มีความหลากหลายดีนะคะ สำหรับไพ่ชุดนี้นี่เห็นไหม เนี่ย เขาเป็นสวนสนุกนะคะ นี่เพื่อจะ เจ้าชายนะคะ กำลังฝ่าดงมังกร ฟึบฟึบฟึบขึ้นไปนะคะ เพื่อจะไปเจอเจ้าหญิงองค์น้อยตรงนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นปลาหมึกยักษ์ แต่หน้าตานางไม่ได้ดูกลัวเลยนะคะเนี่ย เห็นไหม เธอไม่ได้บอบบางนะ เธอดูเข้มแข็งมากนะคะ อุ้ย น่ากลัวจังอันนี้ <chuckles> โอ๊ย เอาจริง ๆ แล้วเรามีความรู้สึกว่า เด็กผู้หญิงคนเนี้ย คือเขาเหมือนดูน่ารักนะ ดูแบบแอ๊บแบ๊ว ดูหวานมากเลย แต่ว่า จากที่เปิดไพ่แล้วอะ มีความรู้สึกว่า เขาเป็นผู้หญิงที่แอบดูน่ากลัวเล็กน้อย <chuckles> มีความร้ายอยู่ในตัว อารมณ์นี้นะคะ <chuckles> แอบรู้สึกว่านางมีความร้ายอยู่ในตัว เนี่ย ดูสิ อ๋อ แอบฉีดยา เอ๊ย ไม่ใช่แอบฉีดยา มีฉีดยาด้วยนะคะ โถ รักษาน้องกระต่ายน้อย อะ แล้วแต่มุมมอง แล้วแต่มุมมองนะคะ บางคนน่าจะชอบชุดนี้นะคะ มีความน่ารัก มีความแบ๊วมาก แต่ก็แอบรู้สึกว่าเขาแฝงความแบบแกร่งไว้ในภายในตัวของเขาเหมือนกันนะคะ สำหรับไพ่ชุดนี้เนาะ Ceccoli Oracle นะคะ 32 ใบเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็แต่ว่ามีความน่ารักของไพ่ของภาพเขาอยู่นะคะ แล้วก็สีสันทำได้ดีเลยนะคะ การกรีดไพ่ทำได้ดี การสับไพ่ทำได้โอเคเลยนะคะ ไม่ได้ติดปัญหาอะไร ไพ่มีขนาดกระทัด ไม่ใช่ กระชับมือนะคะ ก็คนที่มือเล็กสามารถที่จะใช้ไพ่ชุดนี้ได้นะคะ ไม่ได้ติดปัญหาอะไร โอ้โห มาซิเขาให้ขนมมาเหรอ ไม่ใช่ อุ๊ย แอบน่ากลัว อันนี้มันคืออะไร เดี๋ยวให้ดู ขอดูคำเฉลยเขานิดนึงนะ 27 นะคะ ใบนี้คือใบที่ 27 เดี๋ยวเรามาดูกัน <chuckles> ไม่รู้ใช่อย่างที่เราคิดไหม เรารู้สึกว่ามันน่ากลัว คือมันเป็น compassion ค่ะ If you are harmed by คือถ้าเกิดว่าคุณถูกทำร้ายโดยใครบางคนนะ ความเจ็บปวดหรือความโกรธเกรี้ยวเนี่ยนะคะ มันจะถูก response กลับมาแบบทันที แบบ response นะ ออกมา แต่ว่าถ้าคุณเนี่ย ค้นพบตัวคุณว่ามันสตั๊กอยู่ในจุด เหมือนกับความบาดเจ็บ บาดแผล อยู่ในมุมที่แบบ คุณยังคงสตั๊กอยู่กับบาดแผลตรงนั้นนะ คุณสามารถที่จะแบบเยียวยาจิตใจของคุณโดยการที่คุณน่ะเพิ่มความเมตตาเข้าไปค่ะ เติมเต็มมันด้วยความเมตตา แล้ว compassion เนี่ย มันก็จะไม่ใช่ มันไม่ใช่เรื่องที่ดูแบบน่าสงสารหรือการให้อภัยอะไรแบบนั้น It's suffering with putting yourself in the other person's shoes มันเหมือนกับเป็นการเอาตัวเองไปใส่ใน ไปเอาตัวเองไปใส่รองเท้าของคนอื่น คือเห็นใจเขา เอาใจเขามาใส่ใจเรา อารมณ์ประมาณอย่างนี้เนาะ And imagine ว่าให้จินตนาการว่าเขาอะกำลังคิด กำลังเหมือนแบบจะต้องเจออะไร พบเจออะไรผ่านประสบการณ์อะไร แม้ว่า very worst people deserve เหมือนกับว่าแม้กระทั่งคนที่แบบเลวร้ายที่สุด แย่ที่สุด ก็สมควรที่จะได้รับการแบบ เรียกว่าอะไรดีล่ะ ได้รับความเมตตาแล้วกัน อย่างงั้นนะคะ After all, you have to be pretty damaged to want to damage someone else แล้วก็มาดูมุม light กันบ้าง Having compassion for someone isn't really about them at all. It's about finding peace for yourself. คือมันเหมือนแบบเป็นการค้นหา คือการที่เราทำ compassion น่ะ มันเหมือนเป็นการหาความสงบให้กับจิตใจตัวเองค่ะ มันไม่ได้เป็นการแบบช่วยเขานะ แต่มันช่วยตัวเราเองด้วยนะคะ แต่ในมุม dark เขาพูดบอกว่า having compassion for someone doesn't mean you condone their bad behavior อะค่ะ คือก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องยอมให้เขาแบบทำพฤติกรรมที่มันไม่ดีแบบแย่ๆแย่ๆไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้นะ คือมันก็มีทั้งในมุมที่คุณก็ต้องระวังด้วยนะคะ แล้วก็ ในมุมของ compassion ด้วยที่อยากจะให้มีนะคะ บางครั้งคนเราแบบถูกทำร้าย มันก็อาจจะเกิดความโกรธ เกิดความไม่พอใจ เกิดความเศร้าใจอะไรก็แล้วแต่เนาะ แต่ว่าอยากให้แบบ ต้องบอกว่าไงดี เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ต้องฝึกเนาะ มันอาจจะทำไม่ได้ภายในข้ามคืนอะไรอย่างงี้ คือมันอาจจะไม่ใช่การที่แบบ โอ๊ย โอเค ฉันก็ยื่นอก <chuckles> สมมุติว่าแบบ อ้าว เขาอะไรนะ เหมือนกับแบบเขาทำร้ายเราฝั่งนี้ เราก็หันอีกด้านหนึ่งให้เขาทำร้ายอีก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าเป็นแค่การเข้าใจค่ะว่าคนเรามันมีความเป็นแบบนั้นได้ มันมีความชั่วร้ายแบบนั้นได้ <chuckles> มันมีความที่แบบร้ายใส่คนอื่นได้ ก็ let them go อะ คือก็ปล่อยให้มันเป็นไป แล้วก็หมายถึงว่าเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วอะค่ะ สิ่งที่เราทำได้เราคงกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ คือไปแก้แค้นล้างแค้นเหรอ หรือว่าอะไร มันก็ไม่จบไม่สิ้นใช่ไหม เขาก็เลยบอกว่าโอเค เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็แค่ถอยห่าง หรือก็แค่แบบอย่าไปแบบให้ค่าหรือให้ความสำคัญอะไรกับมันมากนักนะคะ คือบางครั้งคนเราทำร้ายคนอื่นโดยที่เขาก็อาจจะเอาประสบการณ์ในอดีตของเขามาเพื่อที่จะ <chuckles> เขาอาจจะบาดเจ็บในอดีตของเขามาเนอะ แล้วเขาก็เอามาทำร้ายคนอื่นนะคะ ซึ่งถามว่ามันแฟร์ไหม มันก็คงไม่แฟร์หรอก แต่ว่าถ้าเมื่อเราเลือกไม่ได้ แล้วเราโดนทำร้ายขึ้นมาเนี่ยค่ะ สิ่งที่เราอาจจะต้องทำก็คือ อันที่ 1 มันก็จะเป็นภูมิให้เราเนาะ มันก็จะทำให้เราเข้าใจมากขึ้น ทำให้เรามองเห็นมากขึ้นว่า จริงๆแล้วคนมันก็เป็นแบบเนี้ย แล้วก็ถ้าเราทำได้ก็คือวางคนคนนั้นเสีย แล้วก็แค่หลีกออกมาจากตรงนั้น ไม่เข้าไปอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นนะคะ อันนี้เป็นเรื่องราวของ compassion เนาะ ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่อยากจะให้ฝึกนะ เพราะว่าฝึกแล้วเนี่ย คนที่สบายใจที่สุดคือตัวเรานั่นเองอะนะคะ โอเค ก็อันนี้เป็นไพ่ในส่วนของตัว Ceccoli ที่เป็น Oracle นะคะ ก็รู้สึกว่า สบายตามากกว่าตัวที่เป็น Tarot เพราะว่ามันเล็กแล้วมันใส่รายละเอียดเยอะมากๆเลยนะคะ ก็อาจจะทำให้ดูอ่านยากนิดนึง อันนี้เนี่ย แอบมีความรู้สึกว่ามันเป็นภาพที่ค่อนข้างเคลียร์หน่อย ไม่ได้แบบมีแบบยิบย่อยยิบย่อยจนทำให้อ่านไม่รู้เรื่องขนาดนั้นนะคะ แล้วก็ แต่ว่าอันนึงที่เรารู้สึกกลัวไพ่ชุดนี้เรามีความรู้สึกว่าเขามีความร้ายอยู่ในตัว หน้าไพ่มันดูร้ายมันดูโหดนิดนึงอะนะคะ ก็อันนี้นานาจิตตังเนาะยังไงเพื่อนๆลองดูค่ะว่าถูกใจไพ่ชุดนี้หรือเปล่านะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้ชมกันด้วยเนาะไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆกดติดตามไว้ได้เลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ